ไม่ต้องห่วงนะคะฉันจะแต่งให้คุณออกมาสวยที่สุดเลยค่ะคงไม่มีเจ้าสาวคนไหนอยากให้งานตัวเองล่มเพราะแต่งหน้าไม่สวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณตื่นเต้นไหมคะ
ฉันตื่นเต้นมากเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตฉันเลย
ฉันเข้าใจค่ะเจ้าบ่าวของคุณอ่ะก็ตื่นเต้นไม่ต่างอะไรจากคุณหรอกค่ะ
ค่ะ ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน เขาน่าจะตื่นเต้นมาก
คุณสองคนคงรักกันมากใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ค่ะ เรารักกันมากเลย
จริงเหรอคะน่าอิจฉาจังเลยนะคะไหนคุณลองเล่าให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมว่าคุณสองคนอะเจอกันที่ไหนแล้วคบกันมานานหรือยัง
เราคบกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วล่ะค่ะ
แหมแหมแหมคบกันนานจังเลยนะคะ
ค่ะ คือจริงๆ เขาเป็นคนที่เพียบพร้อมแล้วก็ดูดีไปทุกอย่างเลยค่ะ จนไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะมาคบกับคนอย่างฉันได้อะ
ฉันก็เหมือนกันค่ะ
คะ เมื่อกี้คุณว่าไงนะคะ
อ๋อเปล่าค่ะฉันหมายถึงขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่คุณเองก็มีแฟนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วนี่คุณแต่งงานหรือยังคะ
ฉันคงไม่มีทางที่จะได้แต่งงานกับเขาแล้วล่ะค่ะ
ทำไมอะคะ เขานอกใจคุณเหรอ
อย่าพูดเรื่องฉันเลยดีกว่าค่ะพูดแล้วเดี๋ยวฉันจะโมโหเปล่าๆ
เอ่อ คือฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่รู้อะค่ะ นี่ฉันดูเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้คุณสวยมากเลยค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ
อ๋อ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเหรอคะสงสัยมือฉันจะหนักไปหน่อยอะค่ะมันเป็นเทคนิคการแต่งหน้าของฉันนะคะเครื่องสำอางจะได้ติดทนนาน
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวฉันขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ว่าไง
ฮัลโหลครับผมมาถึงแล้วนะ ผมซื้อแป้งฝุ่นที่คุณสั่งมาเรียบร้อยแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดินไปหา
ได้รอฉันอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวฉันออกไป
โอเค งั้นเดี๋ยวคุณออกมารอได้เลยนะ
เดี๋ยวฉันมานะคะฉันไปเอาของแป๊บนึงรอฉันอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
ไหนคุณลองบอกฉันมาสิว่าผู้หญิงในห้องนั้นมันเป็นใคร
ผมจะไปรู้ได้ยังไงล่ะคุณ คุณเป็นคนแต่งหน้าให้เขานี่ แล้วคุณไม่รู้จักเขาเหรอ
แหวนวงนี้อ่ะผมมีให้กับผู้หญิงที่ผมรักแล้วก็มีให้กับผู้หญิงที่เป็นแม่ของลูกของผมแค่คนเดียวแต่คุณลองอธิบายมาว่าแหวนของฉันอ่ะทำไมถึงไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้น
เนย ผมไม่รู้นะว่าคุณพูดเรื่องอะไรอ่ะแต่ ผมแค่เอาของมาให้คุณจริง
ฉันไม่สนว่าคุณจะมาทำไมแต่คุณต้องบอกฉันว่าผู้หญิงคนนั้นอะมันเป็นใคร
ๆผมจะไปรู้ได้ยังไงล่ะคุณ เขาเป็นลูกค้าคุณนะ ผมไม่รู้จริง
แล้วคุณรู้ไหมว่าตอนที่ฉันเห็นแหวนของฉันอะไปอยู่ในนิ้วของผู้หญิงคนนั้นอะฉันรู้สึกยังไง
ๆเนยเดี๋ยว คุณใจเย็นก่อนนะ ผมว่ามันต้องมีเรื่องอะไรเข้าใจผิดแน่ๆคือว่าทางร้านอ่ะยังไม่ได้ส่งแหวนคืนผมเลยด้วยซ้ำอ่ะคุณอย่าเพิ่งโกรธผมนะ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆ
คุณจะให้ฉันใจเย็นๆนั้นเหรอ งั้นคุณก็เข้าไปข้างในไปคุยกันให้รู้เรื่องไปเลย
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมล่ะเขารู้จักคุณด้วย
เดี๋ยวก่อนคุณใจเย็นก่อน เขาแค่ทักทายผมเองนะ
มาถึงขั้นนี้แล้วอ่ะคุณจะให้ฉันใจเย็นอีกเหรอ คุณดูเอาเองสิคุณจะปฏิเสธอีกเหรอว่าแหวนวงเนี้ยมันไม่ใช่แหวนที่คุณขอฉันแต่งงานคุณพูดมาสิ
ใช่ แหวนวงนี้แหละที่ผมสั่งทำพิเศษอ่ะ
แล้วแหวนวงนี้มันไปอยู่ในนิ้วของผู้หญิงคนนี้ได้ยังไงคุณบอกฉันมาสิ อ๋อ ฉันรู้ละ คุณตั้งใจทำแหวนวงนี้แต่ไม่ได้ตั้งใจเอาให้ฉัน
ไม่ใช่แบบนั้นนะเนย ผมสั่งทำพิเศษเพื่อให้คุณจริงๆนะแต่ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแหวนมันไปอยู่ที่คุณอ่ะ
คือว่า
คุณไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นฉันรู้แล้วล่ะ เชิญพวกคุณสองคนมีความสุขกันให้มากๆล่ะ
เนยเนย อย่าทำแบบนี้นะ
คุณฟังฉันก่อนนะคะ คุณกำลังเข้าใจผิด ก่อนอื่น ฉันต้องขอโทษพวกคุณสองคนด้วยจริงๆ เมื่ออาทิตย์ก่อน ฉันเห็นแหวนวงนี้ อยู่ในรายการการซ่อมมาค่ะ แล้วฉันก็เห็นว่ามันสวยมาก ข้างในสลักคำว่าจนนิรันดร์ไว้ด้วย ฉันอดใจไม่ไหว ก็เลย แอบใส่มันนะคะ แต่ว่า มันไม่ใช่ไซส์ของฉันนะคะ ฉันก็เลยถอดมันไม่ออก
เดี๋ยวนะครับ คุณกำลังจะบอกว่า คุณทำงานที่ร้านเพชร แล้วร้านนั้นเป็นร้านที่ผมสั่งทำแหวนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณก็เอาแหวนของลูกค้าไปใส่เนี่ยนะ
ฉันรู้ค่ะว่าฉันผิด แต่ว่า ฉันแค่อยากจะลองสวมมันดูสักครั้งอะค่ะ เพราะว่าในชีวิตจริง ฉันคงไม่มีทางได้ ใส่แหวนที่พิเศษขนาดนี้หรอกค่ะ ฉันต้องขอโทษพวกคุณสองคนจริงๆนะคะ ที่ทำให้พวกคุณเข้าใจผิดอะค่ะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
ฉันรู้ค่ะว่าฉันผิด แล้ว ทางร้านก็ไล่ฉันออกเรียบร้อยแล้วค่ะ คนที่จะถอดแหวนวงนี้ได้ก็มีแค่ช่างที่เขาทำแหวนวงนี้อะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาไปออกทริปอีกหนึ่งอาทิตย์เขาจะกลับค่ะ ถ้าเขากลับมาแล้ว ฉันสัญญาเลยนะคะว่า ฉันจะให้เขาถอดแหวนแล้วเอามาคืนคุณให้เร็วที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ
ฉัน ต้องขอโทษพวกคุณอีกครั้งนะคะ นี่ ใกล้เวลางานแล้วนี่คะ งั้นเดี๋ยวฉันขอเช็คหน้าก่อนนะคะ
เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงค่ะ
นี่คุณทำอะไรกับหน้าฉันเนี่ย คุณแต่งหน้าฉันยังไงเนี่ย แล้ววันนี้วันงานแต่งฉันนะ ฉันจะทำยังไงล่ะเนี่ย ฉันจะลงไปสภาพนี้ได้ยังไงอะคุณ
คุณใจเย็นๆก่อนนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เดี๋ยวฉันแต่งหน้าให้คุณใหม่ค่ะ
เราไม่มีเวลาแล้วนะคะ เราเหลือเวลาแค่ชั่วโมงเดียวเองอะค่ะ
ชั่วโมงเดียวก็ทันค่ะ คุณเชื่อใจฉันได้นะคะ
ก็ได้ค่ะ ฉันจะลองเชื่อใจคุณดูสักครั้ง แต่ขอร้องละค่ะ แต่งให้ฉันสวยๆด้วยนะคะ วันนี้วันวันสำคัญของฉันจริงๆอะค่ะ
คุณเชื่อใจฉันได้ค่ะ เต้ เดี๋ยวคุณออกไปรอฉันด้านนอกนะ
ได้ครับ
เชิญทางนี้ค่ะ
โห สวยจังเลยค่ะ นี่ ชั่วโมงเดียวคุณแต่งได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ขอบคุณนะคะ ฉันดีใจนะคะที่คุณชอบ แล้วฉันก็ต้องขอโทษคุณด้วย ที่ฉันเข้าใจคุณผิด แล้วก็แต่งหน้าให้คุณแย่ๆแบบนั้นนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันเองก็ ทำผิดกับพวกคุณเหมือนกัน
ค่ะ งั้นแต่งหน้าเสร็จแล้วฉันออกไปรอคุณด้านนอกนะคะ
ค่ะ ยังไงฉันขอบคุณคุณอีกทีนะคะ คุณแต่งสวยมากจน ฉันหยุดมองตัวเองในกระจกไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ ฉันออกไปรอคุณด้านนอกนะคะ
เจ้าสาวเป็นไงบ้างครับ
ฉันแต่งหน้าให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เขาดีใจมากเลยนะ แล้ว เรื่องเมื่อเช้า ฉันก็ขอโทษคุณด้วยนะ ที่ฉันผลักคุณแล้วก็เข้าใจคุณผิดอะ แต่ฉันไม่ผิดนะ ก็ผู้หญิงคนนั้นอะเขาเอาแหวนที่คุณสั่งทำอะเอาไปใส่ แถมยังใส่ชุดแต่งงานด้วย เป็นใครก็เข้าใจผิดใช่ไหมล่ะ
ผมเข้าใจคุณครับ แหวนที่สั่งทำพิเศษเพื่อให้คุณใส่เพียงคนเดียวเนี่ย ถูกใครที่ไหนไม่รู้เอาไปใส่อะ เป็นใครก็เข้าใจผิดเท่านั้นแหละ แต่คุณก็ควรเชื่อใจผมบ้างนะ ผมอะวางใจคุณหมดแล้ว คราวหลังอะถ้ามีปัญหาแบบนี้อีก บอกผมก่อนนะ เราจะได้แก้ปัญหาด้วยกันไง แล้วก็ วิธีเนี้ย เป็นวิธีที่ทำให้ความรักของเราสองคนน่ะจะได้อยู่เป็นนานๆไงครับ
คุณก็พูดถูกค่ะ งั้นฉันขอโทษคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ต่อไปเนี้ย ฉันมีอะไร ฉันจะถามคุณให้มากขึ้น โอเคไหม ดีกันนะ
ดีครับ
โห สวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ ที่แต่งฉันจนสวยได้ขนาดนี้
ยินดีค่ะ แค่คุณมีความสุข ฉันก็ดีใจแล้วค่ะ
แล้วก็ฉันต้องขอโทษคุณสองคนเรื่องแหวนอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้าอาทิตย์หน้าช่างมาแล้วเนี่ย ฉันจะให้ช่างรีบถอดแหวนแล้วก็เอาไปคืนคุณให้เร็วที่สุดเลยค่ะ
เต้คะ จะเป็นอะไรไหมคะ ถ้าฉันจะยกแหวนวงนั้นให้กับคุณเอมมี่ จะได้ไหม ฉันอยากจะให้คุณเอมมี่เป็นเจ้าสาวที่สวย และก็มีความสุขที่สุดนะคะ ถือว่าเป็นคำขอโทษจากฉันวันนี้ไงล่ะคะ
คุณแน่ใจนะครับ
แน่ใจค่ะ แค่มีคุณ ฉันไม่ต้องมีแหวนก็ได้ ขอแค่มีเราสองคน แค่นี้ ฉันก็มีความสุขที่สุดในโลกแล้วล่ะค่ะ
ก็ได้ครับ ตามใจคุณเลย
คุณให้ฉันจริงๆเหรอคะ
ด้วยความยินดีครับ มีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ ถ้างั้น ฉันขอตัวไปเข้าพิธีก่อนนะคะ
ค่ะ เต้สวยมากเลยเนาะ
สบายเลยครับ แต่ถ้าถึงวันแต่งงานของเราสองคนเมื่อไหร่อะผมสัญญาเลยนะ ผมจะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกเลย
ร้านที่พี่เช่าอยู่อะพี่ไม่ได้จ่ายค่าเช่าหลายเดือนแล้วนี่ บ้านที่แกซื้อไว้อะถ้าแกไม่จ่ายงวดนี้เขาก็จะยึดบ้านแกแล้วนี่ ก้มลงไปกินลูกชิ้นที่ฉันให้สิ
ทำบุญทำทานหน่อยจ้า คุณนะคะ เอาไปซื้อข้าวกินนะคะ โห ขอบใจนะจ๊ะ ทั้งสวยแล้วก็ใจดีเลยนะเนี่ย อุ๊ย ห้าโมงพอดีเลย เลิกงานแล้วนี่ ไปดีกว่า
คุณน้า คุณน้าขับรถคันนี้มาขอทานเหรอคะ
นี่ หนูอยากรู้ไหมล่ะ ว่าน้าหาเงินมาซื้อรถคันนี้ได้ยังไง
อยากรู้ค่ะ อยากรู้
นี่จ้า สแกนได้เลย สอนลึกเข้าใจง่าย สแกนปุ๊บ รวยปั๊บ รับประกันจ้ะ
โอนเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณน้าบอกทริคหนูด้วยนะคะ
ก็นี่แหละจ้ะทริคง่ายๆหาเงินง่ายๆแบบนี้แหละเข้าใจไหม น้าไปก่อนนะบาย
เฮ้ย เป็นมิตรเหรอวะเนี่ย
สั่งอาหารเพิ่มหน่อยค่ะ
เอ้า พี่ส้มเขายกมือเรียกพนักงานทำไมกลายเป็นเธอมาแทนซะละเยลลี่ได้ข่าวว่าที่บ้านล้มละลายงั้นเหรอสภาพเธอดูไม่ได้เลยนะเนี่ย
ฉันเอามันฝรั่งมาฝากทุกคนอะลองชิมดูนะ
เยลลี่นี่มาร้านอาหารหรูนะเธอเอาของแบบนี้เข้ามาในร้านอะไม่ให้เกียรติสถานที่เลยนะ
<laughs> งั้นเรามาดื่มกันดีกว่า นี่ต้มเองกับมือสูตรเด็ดใส่กิ๊กเลยแบบที่พวกเราชอบดื่มกันก่อนไง
จริงอยู่ที่เมื่อก่อนเราดื่มกันแบบนี้ แต่สมัยเนี้ยพวกเราดื่มแต่ไวน์แล้วล่ะแต่ก็นะตอนนี้สถานะของเธอกับพวกเรามันต่างกันคนละชั้นเลย คงไม่เข้าใจหรอก
งั้นพูดตรงๆเลยนะ ที่เรียกฉันมามันเนี้ยมีเรื่องอะไรหรอ
พอดีว่าเฮเขากำลังจะแต่งงานอะฉันก็เลยนัดพวกเราให้มาเจอกันหน่อยฉันว่าจะใส่ซองให้เฮสักแสนหนึ่งน่ะ
ได้ค่ะ แสนหนึ่งใช่ไหม งั้นเดี๋ยวฉันโอนให้ทีหลังนะ
โอนให้ทีหลังไม่มีความจริงใจเลยนะเยลลี่เรานับถือเป็นพี่น้องกันมาตั้งนานเรื่องแค่นี้ช่วยเหลือกันไม่ได้เลยงั้นเหรอ นี่ฉันจะแต่งงานทั้งทีนะ
เฮด นี่พี่ใส่ซองให้แล้วนะแสนหนึ่งจ้ะ
ขอบคุณนะครับ
โอเค เงินสดใช่ไหม งั้นเดี๋ยวฉันโทรบอกให้คนเอามาให้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอมีเวลาโม้ก็จริงอยู่แต่พวกฉันไม่มีเวลามาฟังเธอโม้หรอกนะ
ใช่ ฉันมีธุระต่ออะยังไงเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะ
พวกฉันสั่งอาหารมาซะเยอะเลยอ่ะ งั้นเธอก็ช่วยกินแทนหน่อยแล้วกันนะเยลลี่ไปกันเถอะครับพี่ส้ม
คุณยิลลี่ครับ เงินสดสิบล้าน ผมเตรียมให้เรียบร้อยแล้วครับ
มันไม่จำเป็นแล้วล่ะ
ทำไมคุณยิลลี่ไม่บอกเขาไปตามตรงล่ะครับ ว่าบริษัทที่ล้มละลายเป็นบริษัทของคุณพ่อคุณยิลลี่ ไม่ใช่บริษัทของคุณยิลลี่
ให้มันเป็นแบบนี้ดีแล้วแหละ
เอ่อ คุณยิลลี่ครับ พวกเขาไม่ได้เอาถุงใส่เงินไปด้วยเหรอครับ
เงินเล็กน้อยจากพวกฉัน รับไปเถอะ ที่พวกเราทำแบบนี้เพราะกลัวว่าเธอจะไม่ยอมรับเงินจากพวกเรา อย่าโกรธกันเลยนะ
พี่ส้มว่าเราทำเกินไปไหมครับ แบบนี้เยลลี่เขาจะโกรธเราไหมอะ
นี่ เยลลี่เขาล้มละลายไปละพวกแกสองคนยังคิดจะช่วยอีกเหรอช่วยไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะ ทำไมพวกแกสองคนทำหน้าแบบนี้ล่ะ ที่ฉันพูดผิดตรงไหนฉันมีอะไรจะสอนนะ อย่าหาว่าฉันสอนเลยสังคมสมัยเนี้ยมันต้องเลียแข้งเลขาให้ถูกคนจ้า
มันเรื่องของพวกเรา เธอไม่ต้องมายุ่งหรอกนะเนย
จะไม่ให้ฉันยุ่งไม่ได้หรอกนะนี่พี่ส้มฉันได้ข่าวมาว่าร้านที่พี่เช่าอยู่อ่ะพี่ไม่ได้จ่ายค่าเช่าหลายเดือนแล้วนี่ ส่วนแกเฮดบ้านที่แกซื้อไว้อ่ะถ้าแกไม่จ่ายงวดนี้ เขาก็จะยึดบ้านแกแล้วนี่ อืมงั้นเอาอย่างนี้ดีไหม พวกแกสองคนอ่ะก็ลงไปคุกเข่าขอร้องอ้อนวอนฉันอย่างเพราะๆก้มลงไปกินลูกชิ้นที่ฉันให้สิแล้วก็ทำท่าทางเหมือนน้องหมาน่ารักน่ารัก ฉันอ่ะอาจจะใจดีช่วยจ่ายพวกแกก็ได้นะ
นี่เธอจะพูดมากเกินไปแล้วนะเนย
อุ๊ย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 ก็นึกว่าใครมาที่แท้ก็คุณหนูเยนลี่ มาได้จังหวะพอดีเลยนะ อันนี้ ไม้หนึ่งพอไหม
นี่เนย
ไม่เป็นไรค่ะพี่ส้ม
เอ้านี่ฉันอุตส่าห์ให้โอกาสพวกแกเลยนะเนี่ย พวกแกรู้ไหมว่าฉันเนี่ยเป็นถึงผู้จัดการบริษัท มายโพนี่เลยนะ
ผู้จัดการงั้นเหรอ ทำไมฉันไม่เห็นจะรู้เลย ว่ามีคนแบบเธออยู่ในบริษัทของฉันด้วย
<laughs> ฮะ บริษัทของฉันงั้นเหรอ นี่แกคิดว่าแกเป็นใครฮะเยลลี่ ปล่อยฉันนะแกมีสิทธิ์อะไรมาแตะต้องตัวฉันเนี่ยปล่อยฉันสิปล่อย คุณคุณวิน
ท่านประธานครับ
ท่านประธานไหนแกบอกว่าบริษัทแกล้มละลายไม่ใช่เหรอ
บริษัทที่ล้มละลายเป็นของพ่อฉันต่างหาก แต่บริษัท มายโพนี่ ที่ฉันก่อตั้งขึ้นมาเอง ตอนเนี้ยกำลังรุ่งโรจน์ไปได้ดีเลยแหละ
บริษัทไม้พลนี่ ต้องมีอะไรเข้าใจผิดแน่ๆเลยอะ
ใช่ ฉันเข้าใจเธอผิดไปมากจริง เข้าใจผิด คิดว่าเธอเป็นคนดี ก็เลยเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งให้เธอเป็นถึงผู้จัดการบริษัทของฉัน ฉันเห็นว่าเธอ ชอบให้คนอื่นคุกเข่าเหมือนน้องหมาใช่ไหม งั้นเอาแบบนี้ พรุ่งนี้เธอก็มาทำงานตามปกตินั่นแหละ แต่เธอไม่ต้องเข้าบริษัท ให้เธอรออยู่หน้าบริษัท เวลามีคนเดินเข้าเดินออกบริษัททีนึง เธอก็ต้องเห่า ทีหนึ่ง งานง่ายๆแค่เนี้ย ทำได้ไหมจ๊ะ
มานี่
ปล่อยฉันนะ คุณเยลลี่คะให้โอกาสฉันเถอะนะคะ
มานี่
ฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัท คุณเยลลี่ โอ๊ยคุณเยลลี่คะ
เธอไม่ได้ล้มละลายอ่ะ แล้วทำไมเธอถึงใส่เสื้อผ้าขาดๆแบบนี้ล่ะเยลลี่
อ๋อ นี่เป็นคอลเลกชันใหม่อ่ะ ชุดเนี้ยมีแค่สิบตัวบนโลกนะ ราคาก็แค่สามสิบล้านอ่ะ
ฮะ ตัวละสามสิบล้านเลยเหรอ อุ้ย ถ้าอย่างเงี้ยวันนี้พี่คงต้องสั่งของเพิ่มแล้วล่ะ น้องคะ สั่งอาหารเพิ่มหน่อยค่ะ ไม่สิ ขอเหมาลูกชิ้นทอดหมดทั้งร้านเลยแล้วกันค่ะ
โอ้โห
งั้นวันนี้เรามาฉลองกันเถอะ
ชน หืม เสียดายอ่ะ ไม่ได้หยิบมันฝรั่งมาด้วย ทอดเป็นกับแก้มนี่อร่อยสุดยอดเลยนะ ฟินมาก
ไม่เป็นไร ที่บ้านฉันมีเป็นสวนเลย เดี๋ยวฉันเอามาฝาก แล้วนี่เธอขายโลเท่าไหร่อ่ะ สี่สิบบาท งั้นก็พอๆกันเลยดิ
สี่พัน